同学们好สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับเหล่าซือนัทเช่นเคยในรายวิชาภาษาจีนนะครับ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับสถานที่และยานพาหนะไปแล้วนะครับ วันนี้เหล่าซือนัทก็มีคำศัพท์ใหม่นะครับ มานำเสนอ ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับทิศทางนะครับ ในเมื่อเราพร้อมที่จะเดินทางด้วยยานพาหนะแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องรู้คำศัพท์เกี่ยวกับทิศทางด้วยนะครับ เพื่ออนาคตนักเรียนได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศจีนนะครับ คำศัพท์เหล่านี้จะช่วยให้นักเรียนเดินทางได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาดูที่คำศัพท์ตัวแรกกันก่อนนะครับคำว่าทิศทางภาษาจีนพูดว่า 方向方向พูดตามเราซื่อนะครับ方向แปลว่าทิศทาง คำศัพท์ต่อไปนะครับ บนนะครับ ภาษาจีนพูดว่า上上上แปลว่าบนนะครับ ต่อไปคำว่าล่างบ้างนะครับ ภาษาจีนพูดว่าเสี่ยเสี่ย พูดตามเราซื้อนะครับเสี่ย แปลว่าล่าง คำต่อไปนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ภาษาจีนพูดว่า左边左边จำให้ได้นะครับ左边แปลว่าด้านซ้ายนะครับ โดยคำว่าเปียนคำนี้นะครับ แปลว่าด้านหรือข้างนั่นเอง左边ก็คือด้านซ้ายนะครับ แล้วถ้าเราอยากพูดว่า ด้านบนหรือข้างบนนะครับ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่าช่างเปียนนั่นเองนะครับ เติมคำว่าเปียนเข้าไป ต่อไปนะครับ ด้านขวากันบ้าง ด้านขวานะครับ ภาษาจีนพูดว่าโย่เปียนโย่เปียน จำให้ได้นะครับโย่เปียนแปลว่าด้านขวานะครับ ทีนี้เราก็มาลองใช้เป็นประโยคกันบ้างนะครับ วันนี้เราซื้อก็จะใช้คำกริยาตัวเดิมนะครับ นั่นคือคำว่าชี่นะครับ แปลว่าไปนั่นเองชี่นะครับ แปลว่า ไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นชี่ โยเปียนนะครับ แปลว่าอะไรครับโยเปียนชี่โยเปียนก็แปลว่าไป ทางด้านขวานั่นเอง นะครับ สมมติว่านักเรียนเจอสถานการณ์ที่ ไปเจอนักท่องเที่ยวนะครับหลงทางอยู่นะครับเป็นคนจีน นักเรียนอยากบอกว่าให้เขาไปทางด้านขวานะครับก็พูดง่ายๆเลยครับว่า去右边ไปทางด้านขวานั่นเองนะครับ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับไปทางด้านซ้ายพูดยังไงนะครับก็去นะครับ ด้านซ้ายพูดว่า左边นะครับ去左边ไปทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเรื่องของทิศทางภาษาจีนนะครับนักเรียนก็อย่าลืมนะครับฝึกพูดแล้วก็ฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า谢谢大家同学们再见。